สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม.5 อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนักเรียน ครับความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังที่เราเรียนไปเนี่ยนะครับสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับและสำหรับการทำงานหรือการศึกษาต่อได้มากมายอย่างหลากหลายเลยครับนักเรียนในวันนี้นะครับครูจะมาชวนพวกเรานะครับ ไปเรียนรู้ว่าเลขยกกำลังที่เราเรียนไปเนี่ยนะครับสามารถแก้ปัญหาต่างๆอะไรได้บ้างนะครับโดยเป็นการยกตัวอย่างสถานการณ์จำลองนะครับให้พวกเราได้ฝึก ปฏิบัตินะครับในการนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหานะครับนักเรียน คราวนี้พูดถึงคำว่าปัญหาหรือโจทย์ปัญหานะครับนักเรียน เรามาดูก่อนนะครับว่าเรามีกระบวนการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะครับนักเรียน โพย่านะครับได้ออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหาไว้ทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1นะครับก็คือขั้นทำความเข้าใจปัญหานะครับคือนักเรียนเนี่ยจะต้องดูก่อนว่า โจทย์ปัญหานั้นนะครับหรือปัญหาที่เรียนเจอนะครับมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับและก็ ถามหาอะไรนะครับโจทย์นั้นถามหาอะไรนะครับข้อที่2นะครับเราต้องวางแผนการแก้ปัญหาครับหลังจากนั้นคือนะครับเราต้องวางแผนว่าเราจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรนะครับใช้วิธีการหรือกลวิธีอะไรในการแก้ที่นะครับเหมาะสมกับปัญหาและก็เหมาะสมกับความสามารถหรือความถนัดของนักเรียนนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับขั้นตอนการดำเนินการตามแผนนะครับก็คือครับเราลงมือแก้โจทย์ปัญหานั้นตามวิธีที่เราเลือกไว้นะครับพิจารณาว่าข้อมูลที่เราได้มาจากโจทย์นะครับเพียงพอไหมนะครับเพราะบางครั้งเราอาจจะเจอว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้นะครับเนื่องจากว่ามีข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับหรือนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับมีข้อมูลแต่ปัญหานั้นน่ะไม่สามารถแก้ได้เพราะว่าเราไม่สามารถหาแบบรูปหรือความสัมพันธ์จากโจทย์นั้นได้นะครับก็แปลว่านะครับปัญหานั้นนะครับไม่มีเหตุมีผลในตัวของมันเองอย่างนั้นนะครับนักเรียนทำให้เราไม่สามารถที่จะไปหาจุดแก้ได้นะครับต่อไปนะครับหลังจากเรา แก้โจทย์ปัญหาเป็นลำดับมาแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการตรวจสอบหรือการมองย้อนกลับนะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่านะครับ นักเรียนต้องตรวจสอบความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในระหว่างการแก้โจทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการขั้นตอนหรือการคิดคำนวณนะครับ และเมื่อคิดเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องตรวจคำตอบด้วยว่าใช่คำตอบที่ถูกต้องเป็นไปได้หรือไม่นะครับ เช่น หานักเรียนคำนวณความยาว ของห้องนะครับ ได้เป็นจำนวนติดลบอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าเราต้องมีบางอย่างที่คำนวณผิดพลาดนะครับ เพราะว่าระยะทางความสูงอะไรลักษณะนี้นะครับ ต้องมีค่าเป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้น ถูกไหมครับนักเรียนนะครับ และนะครับเมื่อเราได้คำตอบทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องกลับมาทบทวนนะครับ นักเรียนว่าวิธีการที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะครับ ในโอกาสหน้าครั้งหน้าที่นักเรียนจะเจอปัญหาที่มีสถานการณ์เดียวกัน หรือใกล้เคียงกัน นักเรียนจะพัฒนาวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ โจทย์ปัญหานะครับ ที่ใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังมาช่วยแก้นะครับ นักเรียน ตัวอย่างที่1นะครับนักเรียนดูโจทย์นะครับ บนจอ ในวันที่มีอากาศสดใส แสดงว่าวันนี้นะครับ วิสัยทัศน์ดีมากเลยนะครับ มองไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนชั้นบนสุดของตึก เขาสามารถมองไปได้ไกลเป็นระยะที่สามารถคำนวณได้จาก d เท่ากับ 3.57 คูณอยู่กับกรณที่ 2 ของ h นะครับ โดย d ของเราเนี่ยนะครับ แทนระยะทางที่มองไปได้นะครับ ให้มีหน่วยเป็นกิโลเมตร และ h แทนความสูงของตึก ณ จุดที่ยืนให้มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ จงหาว่าถ้าเขายืนอยู่บนตึกที่สูง 49 เมตรนะครับ เขาจะสามารถมองไปได้ไกลที่สุดกี่กิโลเมตร นะครับ จากหลักการแก้โจทย์ปัญหาเมื่อกี้นะครับ เริ่มต้นเลยเราต้องมาดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ นักเรียน โจทย์ให้ค่าของ h มานะครับ 49 เมตร ซึ่งตรงกับหน่วยที่ใช้ในสูตร เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแปลงเปลี่ยนหน่วยให้กับ 49 นะครับ นักเรียนใช้ได้เลย สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไรครับ ถามหาค่าของ d คือระยะทางนะครับ เพราะฉะนั้นเรานะครับวางแผนนะครับ โดยการ ใช้สูตรที่เขาให้มานะครับ แล้วเราก็ดำเนินการตามแผนนะครับ โดยการแทนค่าลงไปในสูตรนะครับ d เท่ากับ 3.57 คูณอยู่กับกรณที่ 2 ของ 49 เพราะ h ของเรา 49 ถูกไหมครับ และกรณที่ 2 49 พวกเรารู้อยู่แล้วว่าคือ 7 ใช่ไหมครับนำ7มาคูณกับ 3.57 เพราะฉะนั้นระยะทางนะครับที่ไกลที่สุดที่เขาสามารถมองได้นะครับ ก็คือ 24.99 หรือประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับโจทย์ข้อนี้ให้หาค่าโดยประมาณนะครับ เพราะว่า อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างนะครับนักเรียนนะครับใน การมองของแต่ละคนหรืออาจจะมีปัจจัยบางอย่างเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ในการมองนะครับ ต่อไปนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองนี้หมายถึงว่าอาจจะมีอะไรเขาเรียกหมายถึงมีฝุ่นหรือมีอะไรในอากาศที่มา ทำให้การมองนะครับมันเสียวิสัยทัศน์ไปอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าคนนั้นมีวิสัยทัศน์นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ตัวอย่างที่2นะถ้าน้ำหนักของวาฬสามารถคำนวณได้จากสูตรที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับนักเรียนให้ดูสูตรนะครับ แสดงว่าเรามีสูตรอยู่แล้วมันก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ง่ายเหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อมานะครับตัวแปรแต่ละตัวในสูตรนะครับ คืออะไรนะครับเขาบอกว่า W เนี่ยแทนน้ำหนักของวาฬนะครับ ให้มีหน่วยเป็นตัน และ L แทนความยาวของวาฬมีหน่วยเป็นฟุตนะครับนักเรียน จงหาว่าถ้าวาฬมีความยาว 32 ฟุตแล้วเนี่ยนะครับ จะมีน้ำหนักกี่ตัน เห็นไหมครับ ในการคำนวณหลายอย่างเลยนะครับ ก็ใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังนี้นะครับ นักเรียนที่สามารถทำให้ได้คำตอบนะครับ ที่ถูกต้องและก็รวดเร็วนะครับ เอาละครับ จากโจทย์นะครับ และขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาที่เราเรียนรู้มาแล้วนะครับ เราก็มาดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ โจทย์ให้ค่าของ L นะครับก็คือ 32 ฟุตนะครับ เป็นหน่วยตรงกับโจทย์อีกนะครับ ไม่ต้องแปลงหน่วยนะครับ โจทย์ถามหาอะไร ถามหา W ก็คือน้ำหนักของวาฬนะครับ แล้วก็วางแผนการแก้โจทย์โดยการ นะครับแทนค่าตามสูตรครับนักเรียนดำเนินการตามสูตรมาเรื่อยนะครับ แทนค่า L ครับนักเรียน L ของเราคือ 32 ครับนักเรียน คราวนี้ 32 ยกกำลัง 12 ส่วน 5 นะครับ เราสามารถตัดทอนได้ไหมครับ เราจะได้ค่าออกมาเป็นจำนวนเต็ม หรือทศนิยมที่ง่ายๆ ที่เราเข้าใจได้นะครับนักเรียนนะครับ เราก็แยกตัวประกอบของ 32 ครับ
แล้วเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้เป็น 2 ยกกำลัง 5
เราก็โชคดีมากเลยนักเรียน 5 ตัด 5 ได้ 5 หาร 5 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้เป็นนะครับ 0.0016 นะครับ คูณอยู่กับ 2 ยกกำลัง 12 นะครับ 2 ยกกำลัง 12 ก็คือ 2 คูณตัวเองทั้งหมด 12 ตัวด้วยกันนะครับนักเรียน ซึ่งมีค่าเท่ากับนะครับ 4,096 ครับนักเรียน นำจับมาคูณครับนักเรียน ก็จะได้ค่าเท่ากับ 6.5536 ตันนะครับ เป็นน้ำหนักของวาฬตัวนี้นะครับ ซึ่งมีความยาว 32 ฟุต ต่อไปครับนักเรียนตัวอย่างที่ 3 ครับ ดูซิว่าความรู้เกี่ยวกับเลขยกกำลังเนี่ยใช้แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกได้บ้างครับนักเรียน กำหนดให้ n แทนจำนวนประชากรเมื่อเวลาผ่านไป t ปี นะครับ โดยที่ n เท่ากับเห็นไหมครับ มีสูตรให้อีกแล้วนะครับ n 0คูณในวงเล็บ1บวก r ทั้งหมดยกกำลัง t นะครับ ซึ่ง n 0แทนจำนวนประชากรตอนเริ่มต้นนะครับ และ r แทนอัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรต่อปี คราวนี้ถ้าในปี 2559 เนี่ยนะครับ มีประชากรทั้งโลกเราเนี่ยอยู่ 7.4 พันล้านคนนะครับ โดยอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1.13% ต่อปี นักเรียนครับเลขยกกำลังนะครับทำให้เรานะครับสามารถทำนายหรือพยากรณ์นะครับเกี่ยวกับประชากรโลกได้นะครับเขาถามว่าปี 2569 นักเรียนนะครับถ้าอัตราการเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับไม่มีเหตุอื่นหรือปัจจัยอื่นมา กีดขวางหรือทำให้เกิด การไม่เป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้นะครับถามว่ามีประชากรประมาณเท่าใดนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับโจทย์ให้อะไรมานะครับโจทย์ต้องการอะไรนะครับ นักเรียนดูนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ n0 นะครับคือนะครับประชากรในตอนเริ่มต้นก็คือ 7.4 นะครับ R นะครับ R ก็คือนะครับ ร้อยละนะครับหรือเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับเขาบอกว่า 1.13% 1.13% ก็คือ 1.13 ส่วน 100 นะครับก็คือหารด้วย 100 การหารด้วย 100 นะครับก็เหมือนกับการอะไรครับคิดง่ายๆ
เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 2 ตำแหน่ง ถ้าจำนวนหลักไม่พอให้เติมศูนย์
ร้อยเนี่ยมี0 2ตัวถูกไหมครับจะได้เท่ากับ 0.0113 นะครับ ส่วนค่าของ t ล่ะครับ t นะครับ t เท่ากับเท่าใดนักเรียนก็ต้องนำนะครับปีพศสุดท้ายลบปีปัจจุบันปีเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็คือ 2569 ลบ 2559 นะครับซึ่งก็คือ 10 ปีนะครับตอนนี้เราได้ข้อมูลมาครบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็แทนค่าตามสูตรครับนักเรียน แทนลงไปเลยครับ นะครับจากนั้นนะครับจะเห็นว่า พจน์หนึ่งนะครับก็คือ1บวก 0.0113 นะครับทั้งหมดยกกำลัง 10 นะครับเรามาบวกกันนะครับก็จะได้เป็น 1.0113 ยกกำลัง 10
1.0113 ยกกำลัง 10 หมายถึง 1.0113 จำนวน 10 ตัวคูณกัน
ทีนี้พอคูณเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันเป็นทศนิยมที่ยาวมากนักเรียน โอ้โหเพราะฉะนั้นเราใช้ค่าประมาณครับนักเรียนเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายประมาณนะครับนักเรียนเอาแค่นิยม4ตำแหน่งพอนะครับที่เขานิยมก็จะได้เท่ากับ 1.1189 นะครับคูณกับ 7.4 นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ประชากร อยู่ที่ประมาณ 8.3 พันล้านคนนะครับเวลาเราตอบทำไมเราตอบแค่ 8.3 พันล้านคนนะครับเราก็ดูจากโจทย์ครับจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าประชากรโลกนะครับณปี 2519 มี 7.4 พันล้านคนนะครับแสดงว่า รูปแบบของการนำเสนอหรือการสื่อสารกันนะครับเขาต้องการประชากรเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราตอบเราก็ควรจะตอบในทางเดียวกันนะครับเพื่อเป็นการสื่อสารในรูปแบบเดียวกันก็คือตอบเพียงแค่ 8.3 พันล้านคนนะครับทศนิยมหลังจากนั้นนะครับก็ไม่ต้องเขียนลงไป นะครับ ทีนี้ส่วน ยกกำลัง10เยอะๆเนี่ยนะครับต่อไปยังไงนะครับปัญหาแบบนี้ต่อไปยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้โหคูณกันเต็มที่เลยนะครับ10ตัวคูณกันนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่4ครับนักเรียน กำหนดให้ S แทนค่าประมาณของพื้นที่ผิวของมนุษย์นั่นเห็นไหมครับนำมาคำนวณเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการแพทย์ก็ได้นะครับทางด้านความสวยความงามก็ได้ครับนักเรียนนะครับให้มีหน่วยเป็นตารางฟุตนะครับพื้นที่ผิวหนังของมนุษย์เราเนี่ยนะครับและให้ S นะครับให้สูตรมาแล้วเหมือนกันนะครับเรียนดูสูตรนะครับ เมื่อ h จากในสูตรนะครับแทนความสูงมีหน่วยเป็นนิ้วครับนักเรียน และ W แทนน้ำหนักมีหน่วยเป็นปอนด์ นะครับจงหาค่าประมาณของพื้นที่ผิวของคนที่สูง5ฟุต4นิ้วและหนัก180ปอนด์ครับนักเรียน เอาละครับนักเรียนดูโจทย์ครับจะเห็นว่าจากสูตรนะครับบอกว่า h คือความสูงหน่วยต้องเป็นนิ้วเท่านั้นแต่ข้อมูลที่ได้มาเป็นไงครับนักเรียน เป็นทั้งฟุตเป็นทั้งนิ้วเพราะนั้นเราต้องแปลงฟุตให้เป็นนิ้วนะครับต้องแปลงให้เป็นหน่วยตามสูตรนะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ครับว่า1ฟุตมีกี่นิ้วครับ ฟุตหนึ่งก็ไม้บรรทัดหนึ่งของเราใช่ไหม1ฟุตมี12นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเอา5คูณ12นะครับ5คูณ12ก็ได้เท่าไหร่ครับ60นะ60บวก4ก็เป็น64นะครับเนี่ยครับเป็นข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ เพราะฉะนั้น W ของเรา180ปอนด์นะครับ เป็นค่าตรงกับสูตรนะครับ H นะครับความสูงตอนนี้เราแปลงให้เป็นนิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงจะใช้สูตรนี้ได้นะครับแล้วก็โจทย์ถามหาค่าของ S ก็คือพื้นที่ของผิวหนังของมนุษย์นะครับแทนค่าตามสูตรคำนักเรียน แทนลงไปเลยครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ W 180 H 64นะครับคราวนี้ 0.5 0.5 นักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ 0.5 ก็คือ1ส่วน2นะครับก็คือยกกำลัง1ส่วน2นะครับนักเรียน เราจะ หาค่าของ180คูณ64ยกกำลัง1ส่วน2ยังไงครับนักเรียนเราต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ครับตอนนี้นะครับลองแยกตัวประกอบดูซินะครับเผื่อเราจะดึงมันออกมาได้นะครับหาค่าของมันได้นะครับ180เราก็แยกได้เป็น3ยกกำลัง2คูณ2ยกกำลัง2คูณ5ถูกไหมครับส่วน64ก็คือ8กำลัง2เลยนะครับแยกให้เป็นจำนวนที่มีเลขชี้กำลังเป็น2นะครับเวลามันคูณกับ1ส่วน2ด้านนอกวงเล็บเนี่ยมันจะได้ตัดทอนกันให้หมดไปครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรออกมาครับนักเรียน 0.1091 นะครับคูณอยู่กับอะไรครับเราได้อะไรออกมาบ้างนะได้3ออกมาตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมได้2ออกมาตัวหนึ่ง ได้8ออกมาตัวหนึ่งนะครับส่วน5นำออกมาไม่ได้นะครับยังอยู่นะครับ เราก็นำ3 2 8เนี่ยมาคูณกับนะครับ 0.1091 นะครับก็จะได้เป็น 5.2368 นะครับคูณอยู่กับ5ยกกำลัง4ส่วน2ครับนักเรียน คราวนี้5ยกกำลัง4ส่วน2มีค่าเท่าไหร่ล่ะนะครับ เอ๊ะเลขอะไรนะครับคูณตัวเอง2ตัวเนี่ยเราได้5นะครับ2คูณ2ได้4ถูกไหมยังไม่ถึงใช่ไหม ถ้า3คูณ3นะครับได้9อันนี้ก็เกินไปแสดงว่ามันต้อง2กว่าๆนักเรียน2จุดเท่าไหร่นะครับเราก็ทำการเลยครับ ไล่เลยครับหาค่าใกล้เคียงเลยครับนักเรียนนะครับอันนี้คือการคิดด้วยตัวเองนะครับนักเรียน โดยไม่ใช้เครื่องมือใดๆนะครับใช้เครื่องมือก็คือมันสมองของเรานะครับเราก็ได้ค่าประมาณอยู่ที่ 2.2361 ครับนักเรียนเพราะนั้นนำมาคูณกับ 5.2368 ก็จะได้ค่าประมาณนะครับของนะครับ พื้นที่ผิวหนังของคนที่สูง5ฟุต4นิ้วนะครับก็คือ 11.71 ตารางฟุตครับนักเรียน สำหรับบางปัญหาเนี่ยนะครับเขาให้หานะครับจำนวนที่มีความซับซ้อนมากๆนะครับบางทีเรียกว่าซับซ้อนมีขั้นตอนในการหาที่ยุ่งยากมากเกินนะครับที่นักเรียนจะทำโดยใช้เวลาที่จำกัดได้เนี่ยนะครับในที่นี้นะครับนักเรียนก็ยังสามารถนะครับใช้เทคโนโลยีช่วยในการคิดคำนวณได้นะครับนักเรียนสสวทนะครับซึ่งเป็นผู้ออกแบบหลักสูตรการเรียนการสอนคณิตศาสตร์สำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐานของเราตรงนี้นะครับก็ได้แนะนำไว้อย่างนี้นะครับ นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขโปรแกรมสำเร็จรูปในคอมพิวเตอร์นะครับโปรแกรมประยุกต์ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรานะครับหรือการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และอื่นๆนะครับตามความเหมาะสมอื่นๆก็อาจจะเช่นเป็นอะไรครับเป็น ตารางสูตรใช่ไหมสมุดสูตรอะไรของนักเรียนอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อช่วยในการแก้โจทย์ปัญหาที่มีการคิดคำนวณนะครับที่ซับซ้อนหลายขั้นตอนนักเรียนครับอย่างวันนี้นะครับครู นำโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของครูมาด้วยนะครับถ้าครูต้องการคำตอบง่ายๆนะครับครูก็เพียงกดเลยครับกดไปที่หน้าจอ ของโทรศัพท์ของครูเลยนะครับแล้วก็กด speaker ซึ่งเป็นไมโครโฟนนะครับแล้วครูก็ถามได้เลยครับไม่ต้องเอามือ กดในแป้นก็ได้ครับครูก็ถามว่า2ยกกำลัง5กับเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับเครื่องมันก็จะตอบออกมาเป็นคำพูดเลยครับบอกว่า2ยกกำลัง5มีค่าเท่ากับ32นะครับโดยมันก็จะแสดง สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ให้เราดูด้วยว่าสิ่งที่มันได้ยินเราเนี่ยนะครับตรงกับสิ่งที่เราพูดหรือไม่นะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอ เครื่องคิดเลขมาให้เราด้วยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้มือในการ คิดคำนวณหรือจะใช้เสียงในการถามอีกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการใช้เทคโนโลยีช่วยในการคิดคำนวณนะครับนักเรียน เป็นเครื่องมือที่สามารถทำได้ง่ายๆใกล้ตัวนักเรียนทุกคนเลยนะครับนักเรียนอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในการ ใช้เครื่องช่วยในการคิดคำนวณนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียนตัวอย่างที่5นะครับ ต้องการขุดบ่อน้ำให้เป็นทรงกระบอกที่สามารถจุน้ำได้ 2,200 ลูกบาศก์เมตรแสดงว่าข้อนี้หน่วยเป็นเมตรนะครับนักเรียน จงหาความยาวที่เป็นไปได้ของรัศมีของก้นบ่อน้ำและความลึกของบ่อ นักเรียนครับมีคำสำคัญคือคำว่าความเป็นไปได้ ถ้าโจทย์พูดว่าความเป็นไปได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าคำตอบนะครับต้องมีมากกว่า1แน่ๆเลยถูกไหมครับแต่ถ้าโจทย์ถามว่ามีหรือไม่อาจจะมีหรือไม่มีคำตอบก็ได้สำหรับโจทย์ข้อนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องอ่านโจทย์และวิเคราะห์โจทย์ให้ดีนะครับนักเรียน เขาบอกว่าในข้อนี้นะครับให้พายมีค่าประมาณ22ส่วน7นะครับ22ส่วน7ให้พายมานะครับแสดงว่ามันต้องสอดคล้องกับสูตรใดสูตรหนึ่งแน่เลยในโจทย์ข้อนี้ไม่มีสูตรให้เลยนักเรียนแต่มีคำว่าบ่อน้ำเป็นรูปทรงกระบอก นั่นคืออะไรครับนักเรียนนั่นคือ ปริมาตรของทรงกระบอกนั่นเองนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันคือพาย r ยกกำลัง2 h นะครับ คราวนี้สิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไรบ้างล่ะครับก็คือปริมาตรนะครับก็คือ 2,200 ลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ค่าของพายนะครับซึ่งในที่นี้เป็นค่าโดยประมาณนะครับประมาณ22ส่วน7เพราะว่าพายเนี่ย มีค่าประมาณ22ส่วน7นะครับแต่ทีนี้นักเรียนอาจจะแย้งว่าแล้วสูตรข้างบนเนี่ยครูเขียนว่า v เท่ากับพาย r ยกกำลัง2 h นะครับอันนั้นคือกรณีที่เรากำหนดให้เลยครับนักเรียนแสดงว่าเราต้องการคำตอบที่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับนักเรียนแต่ความเป็นจริงแล้วพายมีค่าประมาณ22ส่วน7นะครับและโจทย์ข้อนี้ก็ให้ คิดแบบคาบโดยประมาณด้วยนะครับนักเรียน สิ่งที่เราไม่ทราบล่ะครับคืออะไร รัศมีก็คือค่าของ r นะครับแล้วก็ ความสูงหรือความลึกนะครับถ้าเป็น วัดจาก พื้นราบขึ้นไปข้างบนเราเรียกว่าความสูงถูกไหมครับแต่ถ้าวัดจากพื้นราบลงไปใต้ดินนะครับหรือมองลงไปจากสายตาเราลงไปเนี่ยเรียกว่าความลึกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือ h เหมือนกันนะครับแทนค่าลงไปในสูตรครับนักเรียน 2,200 เท่ากับ22ส่วน7คูณ r ยกกำลัง2 h นะครับ ครูสลับข้างนะครับ r นะครับสลับข้างนะครับ เพราะว่าเราส่วนใหญ่เรา ถนัดให้ตัวแปรทางซ้ายมือถูกไหมครับ
สลับข้างได้ r ยกกำลังสองคูณ h เท่ากับ700
โหครูคิดเร็วจังเลยนะครับข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับ 2,200 หาร 22 ถูกไหมครับตัดเลยครับ
ได้100นะครับคูณ7ก็ได้700นะครับ
แสดงว่านี่คือค่า โดยประมาณที่เกิดขึ้นจากรัศมียกกำลังสองคูณ h นะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคำตอบจากโจทย์นี้นะครับ มีจำนวนจริงหลายคู่ที่สอดคล้องกับ r ยกกำลังสองคูณ h แล้วได้ค่าประมาณ 7,700 นะครับ แปลว่านะครับถ้าครูนะครับอยากได้ บ่อน้ำทรงกระบอกที่มีรัศมีนะครับครูกำหนดเลยให้มีรัศมีแค่10 เมตรนะครับครูก็แทน r ด้วย10นะครับ
ได้100นะครับคูณ7ก็ได้700นะครับ
ก็คือคูณ7เราก็จะได้ว่าบ่อนั้นจะลึกนะครับ7 เมตรถึงจะทำให้บ่อนั้นนะครับมีความจุน้ำ 2,200 ลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ถ้าครูเปลี่ยนใหม่นะครับครูบอกว่าครูอยากให้บ่อเนี่ยลึกสัก100 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นครูต้องทำบ่อนี้ให้มีรัศมีเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ความจุ 2,200 นะครับครูก็แทน h ได้100นะครับก็จะได้รัศมีของเราเท่ากับ 2.6 นะครับแสดงว่าโจทย์ข้อนี้นะครับมีค่าเป็นไปได้หลายค่านะครับนักเรียนขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของเราอยากให้บ่อน้ำของเรากว้างมากน้อยหรือลึกมากน้อยนั่นเองครับนักเรียนสำหรับการใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเรานะครับเราจะเห็นได้ว่าสามารถแก้ปัญหาได้อย่างหลากหลายนะครับถ้านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเลขยกกำลังนะครับจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างมากนะครับ ก่อนจบบทเรียนในวันนี้นะครับเราไปตรวจการบ้านหรือแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วด้วยกันครับ ไงบ้างครับ ถูกทุกข้อใช่ไหมครับยินดีกับนักเรียนทุกคนนะครับ และวันนี้นะครับ ก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ไปฝึกฝนนะครับจะได้เกิดทักษะความชำนาญในการแก้โจทย์ปัญหาที่ใช้ความรู้เรื่องยกกำลังครับผม ครับมีทั้งหมดวันนี้3ข้อพอนะครับนักเรียน นักเรียนทำลงในสมุดตัวเองนะครับทำง่ายๆนะครับ เหมือนขั้นตอนที่เราเรียนด้วยกันในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีมีความสุขในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน